มาชมวิวถ้ำนาคากันนะครับ นี่คือภูลังกานะครับ ที่มีถ้ำนาคา เดี๋ยวพาเลาะนะฮะ แล้วก็ผมก็จะเปิดเพลงที่อาจารย์เก่งแต่งไว้นะครับ อาจารย์เก่งบอกว่าให้ใส่ ใส่ดนตรีให้หน่อย ใส่กีตาร์ให้นะครับ อ่า เดี๋ยวชมวิวกันนะครับ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องอสังหาด้วยเนาะ ก็เนี่ยครับ สวนยาง ตอนนี้กำลังผลัดใบนะครับ ส่วนที่ดินโซนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ที่ดิน อ่า อยู่ตรงหน้าถ้ำ ก็ยังบางผืนก็ยังยังต่ำล้านอยู่นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ ก็จะมีรีสอร์ทขึ้น มีการพัฒนาอสังหาเพื่อทำธุรกิจนะครับผม ก็ถ้าเข้า Google Map ก็จะเห็นว่ามีรีสอร์ทขึ้น มีร้านกาแฟ มีคาเฟ่ นั่งชมวิวร้านอาหารนะครับ ตอนผลัดใบก็จะได้ feel อีก feel หนึ่งนะฮะ สำหรับต้นยาง ถ้ามองใกล้ๆจะสวยนะ เป็นสีมะฮอกกานีนะฮะ แต่ว่ากล้องออกมาก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล นี่ครับรีสอร์ท เป็นสไตล์แคมปิ้งนะฮะ ตัวนี้นะครับ สวยนะครับ ตัวนี้ก็ทำเป็นสไตล์ตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ โอเค อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ทรงเป็นไม้ไผ่ อาจจะถ่ายไม่ค่อยละเอียดนะครับ ค่อยๆขับไป อ๋อ มีที่พักด้วยนะครับ ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นหลังๆ เป็นเหมือนบ้านน็อกดาวน์นะ ขึ้นหกร้อย มีเต็นท์ด้วยนะ เต็นท์สองร้อยเองนะ เนี่ย เต็นท์ด้านหลังนะครับ สำหรับใครที่มารอปีนถ้ำนาคาก็มาพักได้ ตัวนี้มีฟรีอาหารเช้านะครับ ไม่ได้มาหลายเดือน ก็มีการพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรูปทรงตัว เอ นะฮะ รีสอร์ท เนี่ยที่ดินอยู่ซ้ายมือนี่ก็ยังราคาพอพอคุยกันได้อยู่นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้นะฮะ ชมวิวกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนเย็นก็จะมีไปเล่นดนตรีกันอยู่ที่บ้านมีกิน ร้านกาแฟที่เราไปมาคลิปที่แล้วนะครับ อ่า ตัวนี้วิวสวยนะครับ ถ้าตรงไปก็จะเป็นทางขึ้นถ้ำนาคา แต่ผมจะลองเลี้ยวเลี้ยวซ้ายดู เลี้ยวซ้ายก็สวยนะ เนี่ย อันนี้ก็มีการพัฒนาที่ดินถมที่ถมทางแล้วนะครับ ตัวนี้ เพิ่งถมไม่เกินสองเดือนนะตอนนี้ ทำเป็นสระก็คงจะทำเป็นร้านอาหาร คาเฟ่ ดังนั้นใครมาเที่ยวที่นี่ก็จะครบนะฮะ มี มีที่พัก มีถนนคนเดิน มี ร้านอาหาร ร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราไปมุมนี้กันก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยวนรถกลับมา ไปดูร้านกาแฟ นิดนึงนะครับ อ่ะ อย่างทางนี้ก็สามารถทะลุไปที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมได้นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาออกไปนู่นนะฮะ ตรงแยก ใกล้ริมโขงนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปตัวจังหวัดบึงกาฬ เนี่ยมุมนี้จะสวยนะครับ เนี่ยถ้ำนาคาก็จะอยู่ตรงตรงนี้เลยนะครับ ตรงหน้าผา อยู่มุมนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดู อืม สวยไปอีกแบบนะครับ ช่วงหน้าฝนก็จะเขียวๆ มี ช่วงเช้าก็จะมีหมอก ลอยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิวออก เหมือนต่างประเทศเลยนะ ใบไม้ผลัดใบนะครับ นี่ให้ดู ที่จริง ในกล้องไม่ค่อยสวยเท่า ตาเห็นนะ นี่ ปีนขึ้นไปข้างบนก็จะมีเจดีย์นะ อ่า มีที่ปฏิบัติธรรมนะครับ สี่ห้าชั่วโมงนะ ก็จะถึงนะครับ ก็ขึ้นไปมุ่นก็จะเห็นวิวบึงโขงหลง อยู่หลังกล้องเลยนะฮะ จะเป็นวิวบึงโขงหลง อ่า นี่ก็มีการมาถมที่ถมทาง สวนยาง ใครที่ชอบแคมปิ้งนะครับ ที่นี่ก็จะเหมาะเลย โอ้ ห้านาทีแล้วนะครับ เร็วเหมือนกัน อ่า โอเค เดี๋ยวให้ชมอีกจุดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดกล้องไว้ทางมุมร้านกาแฟ ตรงแยกเมื่อกี้ อ่า ตรงนี้ก็สวยนะครับ นี่ตรงนี้มุมนี้ก็สวย สวยบ่อสวยบ่อ เนี่ยในซอยนี้ก็ มีไฟเข้าแล้วนะ ที่ดิน ไม่รู้ว่า ตอนนี้แบ่งขายไหมแต่ก่อนแต่ก่อนเคย เคยสอบถามอยู่นะครับ ก็พอพอรู้จัก ครับ ถ้าสนใจจริงก็ สอบถามกันได้ ให้ดูให้ดูภาพรวมก่อน ว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่บรรยากาศดีนะครับ โอเค สุดละ ที่จริงมันมีอีก แต่ผมจะตัด กล้องไปที่ทางร้านกาแฟสามแยกนะครับ สักครู่หนึ่งโอเค อ่า ผมวนออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ อ่า ผมยูกลับมานะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูปึ้งนะครับ โอเค ถ้าตรงไปนี่ก็จะมีห้วยหินแหบ ห้วยหินแหบก็เป็นหินที่อยู่ในลำธารที่ เป็นเหมือนลูก ลูกงูเลยนะฮะ เป็นหินแบบที่แปลกมากเลยนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะได้ ไปถ่ายทำ ใครอยากดูก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ก็จะมีร้านอาหาร แล้วก็จะมีที่พักด้วยนะ เนี่ยร้านถัดไปนี่ก็สวย เนี่ยที่ดินนี้ แต่เก่าเป็นทุ่งนาหมดเลยนะ ครับนี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวไปแล้วนะครับ อ่า อย่างร้านกาแฟนี่ก็ทำดีนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวชะลอให้ดู อันนี้จะเห็น ถ้ำนาคาได้ชัดเลยนะ เนี่ยตรงจะงอยตรงนี้นะครับ อันนี้ร้านกาแฟนี่ก็สวยนะ มีดาดฟ้าด้วย มีดาดฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีรีสอร์ทข้างหลัง อ่า นี่ครับผม สวยไหมเอ่ย อ่า เดี๋ยวจะ พาไป ทางขึ้นถ้ำนาคา เป็นวัดนะฮะ ที่จริงขึ้นได้สองทาง แต่ว่าทางใหม่ที่เป็นทางการหน่อยก็จะ จะเข้าไปใน เลยไปทางน้ำตกกินนารีหน่อยนึงนะครับ เลยไปก็จะเป็นห้วยหินแหบ แล้วก็มีถ้ำนาคี ตัวนั้นก็สวยนะครับ ก็จะมี หิน หินคล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ต้องปีนสูง แต่ก็จะเป็นมินิมอลเนาะ เป็นเล็กๆนะฮะ อ่า อ่า นี่ อันนี้ก็ขึ้นได้นะครับ เป็นวัด อันนี้เป็นทางขึ้นตั้งแต่แรกๆนะ เนี่ยทางขึ้นตั้งแต่แรกๆเลย วัดถ้ำชัยมงคลนะ เนี่ย วัดถ้ำชัยมงคล อ่า เข้าไปดูไหม อ่า ดูก็ดีนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นทางขึ้นดั้งเดิมนะครับ อ่า ถ้าดูด้วยตาก็จะสวยนะครับ อันนี้เห็นวิวชัดเพราะว่าใบ ต้นยางร่วงนะครับ ก็เลย